เนื้อเปื่อยมันต้องซดใส่กับน้ำจั่งซี้ สิมีถั่วมีพริกป่นที่เราปรุงไปนะ มันสิส่วง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้กามาพ้อมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเล็กพาแซ่บ หาแต่แนวแซ่บๆมาสู่กินอีกแล้วครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้บะหมี่ บะหมี่น้ำตกครับพี่น้องบะหมี่น้ำตกแซ่บๆนำกัน โรยพริกป่นจักหน่อยขออนุญาตลุกด้วยครับ ขออนุญาตลุก มันสิปลิว เอาปิดพัดลมไว้ซะก่อน อ้าว พริกเดือดๆเฮาก็สิมี กะปินะครับผม คนซะก่อนฟ้าวคนมันสิปลิว
ใส่น้ำตก
กัดดากโลด อืม ก็สิมีกะปินะครับผมกะปิมีถั่วแกมกับพริกสดแล้วก็มีผักกาดขาว มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผม บ่หลายยายห่างลุยเลยครับ อืม อืมคักอยู่ตัวละ โอ้ยพิเศษบะหมี่จักก่อนเนี่ย อืม
พริกเจ้าของเลยนี่
พริกเจ้าของมันเฒ่าแล้ว ผักกาดขาวนำเนี่ย เนื้อเปื่อยเด้งๆ เนื้อเปื่อยมันต้องซดใส่กับน้ำจั่งซี้ สิมีถั่วมีพริกป่นที่เราปรุงไปนะ มันสิส่วง อืม โอ้ลมเลยนะเบอร์หนึ่ง ฮ้อน อืมหัวแจงแจงเหนียว รู้จักพัดลมอะไรเลย ฮ้อนครับ นี่ว่าปองมาเนี่ย หึ คำสุดท้าย <laughs> จงเป็นหยังกินก๋วยเตี๋ยวกินอันนี้คือจงลูกชิ้นไปถ้ากินลูกสุดท้ายบ่เข้าใจ
แม่ บ่แม่น ถ้าคือลูกเจ้าต้องกินในมันก่อน
ว่า
แต่คือเฮาจงไว้
กินสุดท้าย คือบอลกินอันในมันก่อนบ่
แม่น
อ๋อ เรียบร้อยครับพี่น้องสุดยอดมื้อนี้เหงื่อแตกเหงื่อแตน โอ้ยหมกพริกจนเบิด ยังอยู่แค่จักหน่อย อิ่มจนเอียคือเพิ่นว่าอีหลีตอน โอ้ยสุดยอด อ้าวมาเล็กก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู้คู่สู้คนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับติดตามรับชมครับพี่น้อง ที่ส่งกำลังใจตลอดมานะครับมื้อหน้ามีหยังมาสู่กินแซ่บๆก็รอติดตามรับชมแซ่บๆนำกันนะครับ มื้อนี้สิเวลาลาไปก่อนครับ พบพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับ เป็นจังไดคือติดเงือ